สวัสดีครับ ช่องพายเลิฟครับ บรรยากาศยามเย็นๆวันนี้ เห็นแดดอยู่พี่น้องมื้อนี้เห็นแดด คุณชายเลิฟก็รอคิวเหมือนเดิมครับ กิจวัตรประจำวันบ้านชายเลิฟ อาบน้ำกินแล้วนอนครับ โอ้ยคุณชาย อย่าเดินหลายลูกเอ้ย อยากกินกล้วยแล้ว ได้เวลาจะกินกล้วยแล้ว ใจเย็นลูกใจเย็น ให้แม่กินก่อน ให้แม่อาบน้ำกินก่อน ว้า คือเด่นชัดแต่หันหลังมาเบิ่งพ่อใหญ่ ว้า <laughs> ทำไมเด่นแท้นั่นน่ะขาวๆนั่น กินน้ำก่อนแม่พิมพ์ มีแดดส่องมาด้วย เลิฟพี่ป๋อง พี่ป๋องยังไม่ค่ำเลย ไปจองสถานที่ไว้แล้ว พี่ป๋องชอบมากที่เขา นางเป็นหมาติดผ้านะครับ พี่ป๋องเป็นหมาติดผ้า มีผ้าตรงไหนป๋องนอนได้ ถ้าไม่มีผ้าป๋องนอนไม่ได้ครับ แม่พิมพ์ทำอะไรเนี่ย ดูดบ้านดูดเฮือนเรา อ้าว กินยาบ่นั่นกินยาบ่ ถ้านั่งกินก็ให้ลกกินโลด <laughs> ดึงไปแล้วสายยาง ไปหาเก็บหน่วยบักเขียบบ่พิมพ์ บักเขียบออกหน่วยแล้ว อะไรกัน งองแงงงองแงงงองแงงเหรอ พี่ป๋อง มาแล้วแม่พิมพ์ พนักงานปิดไฟ ปิดสวิตช์ไฟก่อน อ่ะ โอ้โอ้ตกหลุม พี่ป๋องเธอก็โอนอัวแท้
มา
พี่ป๋องไม่กลัวแม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์ก็ไม่กลัวพี่ป๋อง โตมาด้วยการแม่พิมพ์กับพี่ป๋อง ถึงคิวเลิฟแล้ว ว้า เด่นตั้งแต่เบอร์นี่แหละอยู่ข้างหลังพอนี่แหละ <laughs>
เห็นไหมเฮ้ย เตะของกับพี่ของเนาะ เหยียบไปใส่ยางเนาะ
ไป อาบน้ำไหมพี่ป๋อง เขาอาบน้ำไหนนี่อ้นอัวเลยนี่ป๋องนี่ เก็บได้ไหมเลิฟโอ้เก่งมากเลยเลิฟเก่งมากเก็บสายยางได้เองด้วย เก่งจังเลย คือยืน action เฮ็ดแอลเล็กแงก <laughs> คือเฮ็ดดากเบี้ยวเบี้ยวแอลเล็กแงกเถอะเนาะ โอ้ยจะเป็นคุณชายย่ำใดสิเต็มคือเนาะลูกชายข่อย ยืน action นะครับ action ท่องปองปอง <laughs>
ถอยมา มาเฮ้เฮ้
ไปลักบักนาวเด้อ อย่าเฮ็ดดอกไม้แม่อย่าเฮ็ดดอกไม้อย่าเฮ็ดดอกไม้
มา เฮ้มา เฮ้มา เอา
พี่ป๋อง เธอไปนั่งอยู่ทำไมตรงนั้น
โน่
โอ้เหยียบสายยางเหยียบสายยาง ขาเหยียบสายยางน้อย เออ
โอ้ยแน่แน่แน่ตา โอ้ยมา มาไปหากินยังอยู่ มา
เปียกเสียพาอีกแล้วเด้อนั่นเด้อ
มาถอย ตา
เดินรอบบ้านล่ะ
มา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  เวียนมาปิดปิด
ให้เขากินก่อนปล่อยให้เขากินมาพ่อ
ปิดน้ำมัน
ว่าไปปิดน้ำก่อน พี่สาวเลิฟไม่อยู่ อยู่แต่สองตายาย ยามองนี่แซบแซบ โอ้ อร่อยมากสะอาดนะครับไม่มีอะไร สิแลนไปใส่อยู่นั่นกับตะไคร่เดี๋ยวมันสิแลนไปทางใดใด ซับหูไว้คือเถอะพ่อไง
กินเสือ
<laughs> สิเลนเสือย่าเลนเสือลูก
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอย
มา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 ถอยมา มา
ให้เขากินมาให้เขากินมาปล่อยให้เขากินเลยลูก พ่อใหญ่ปล่อยกินก่อนหญ้าตรงนี้งาม มาเลยอ้าวกินเลาะเสียพานี่ละมันตั้งแซบ หะไปนำ <laughs> น่า
มา
<laughs> ปล่อยมาให้กินให้อิ่มก่อนนี่
กินเลยสิเสือพันนะ
เล่นเสียพากระซ้างมันเป็นหยัง
เอา
พ่อแม่ มองนี้มันแสบเนาะ
นั่นกินข้าว มากลับบ้านเอา
กลับบ้านแล้วพ่อบ่ให้กินเพราะว่าจับเสียผ้าเปื้อน เขาก็บ่ค่อยกินนะพี่น้องกินเหลนหลายครัว
มาหรอกเยอะเธอหน้า
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่องได้
ให้พรีเซนเตอร์น้องม่อน น้องม่อนครับ
หาน้อย ติดข้อให้มึง
น้อย ออกมาลูกงวดหน้าเดี๋ยวเอา เคาะหน่อยลูกเคาะหน่อยข้างครั้งโอ้เด่นชัดแห้งดีว่ะ มึงเกิงแต่เป็นสีแดงนี่ <laughs>
87
ไปเลย
เอากล้วยให้พี่เลิฟแล้วกล้วยให้พี่เลิฟแล้ว น้องม่อนครับ
ยิ้มหวานนี่
ยิ้มหวานหน่อยสิยิ้มหวานหน่อยครับ ยิ้มหวานหน่อยครับ
มาเห็นโบทำไงเห็นโบทำไง
<laughs> อาย
ติดเรื่อง
ตรงนี้ครับตรงนี้ไม่เกี่ยวกันครับ
แมงก่อน
กล้วย
ไอ้หิวกล้วยอะไรเงี้ย
ใช่หิวกล้วยแรง อันนี้ก็เดินตามจนทุกรอบเลยดิแม่นี่แม่ แล้วก็มาเสาแหบๆนี่แม่
ยายติดตัวขาเล็กติดเดียว ปัง ปัง ตัดมันตัดมัน
หิวแห้งหิวแห้ง กล้วยเวลาสุกก็สุกพร้อมกันจนว่าเมิด เวลาไม่สุกก็ไม่
เวลาเคี้ยวก็
เวลาเคี้ยวก็เคี้ยวเบิด
ไหนบ้างจะได้
ให้กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินครับ ยัง จมไม่ยังลุงเหรอ
มอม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 
โอ้ยแม่ม่านยางยากแล้วเนาะ <laughs> มามัดไว้ป่าระวังลักออกลูกอยู่ในป่าเด้อ
เอามาสร้างอยู่มาอยู่ศูนย์เขาก็เขาปีเดียวจะได้ลูกสร้างอยู่
คนหมานเนาะ ท้องแก่นะคะนั่นท้องแก่ <laughs> ติดลูกแล้วนะคะติดลูกแล้ว
ไอ้กี่เดือนเนี่ย
ปีหนึ่งแล้วปีหนึ่งแล้วได้ปีหนึ่งแล้ว
แม่นสิยานมันสิยานจักรยานหน่อยๆบ่น่ะ
ชีวิตชายเลิฟสบายสบายสไตล์ชายเลิฟกินแล้วก็นอนนะครับกิจวัตรชายเลิฟ กินอย่างเดียวครับ เอาพี่ป๋อง
นางไอ้เกลียน
นี่เอาไปหมดเลย
เปลี่ยนเลย หายป่วยมาสภาพเปลี่ยนแปรเปลี่ยนเลยยืดห่าง จะโตเป็นหนุ่ม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ท่ากินไหมท่ากิน